สบายดีพ cool. ี่น้องสบายดี fc เว r l d สุขุขุดนะพี่น้องวันนี้มาผูกห่อกลับสองวัปบีใช่ด้วยคือเก่านะพี่น้องวันนี้วัปบีช่วงพรมใหม่พี่นไปเห็ดพรมไปเห็ดพรมมาเนาะพี่น้องเรี่ยแล้วค่ะสี่ร้อยกว่าบาทวันนี้วัปบีสิไปบ้านแฟชเนาะพี่น้องเมื่อบ้านแฟชเมื่อหารานเนาะพี่น้องใครเคยเห็นคลิปวัปบีแกสิเห็นเนาะปะเนาะปะพันซื้อผ้าปะกระดุกพี่น้อง เราสิไปเบิองลานเนาะบ่อี้เอิ้นลานบ่เอิ้นลานเนี่เนาะเราสิไปมื้อนี้บ่าวน้อยเพิ่นสิไปนี่ยน้อยเพิ่นสิไปวี่อักนะกับป้าแมงไปวี่อักบ่อบี้ก็ขอติดโดดไปบ้านสะพายน้ำเนาะบ่อบบี้สิเมื่อบ้านแสนเพราะว่านี่ยน้อยกับป้าแมงลุงบานใช้ป้านหนพิงกลับไปเนาะเพิ่นไปเพิ่นไปวิ่กอยู่บ้านสะพายพี่น้องบ่อบี้ก็เลยติดโดดไปน้ำเนาะเราสิไปเบิ่งร้านลานเฮาก็ะเซิงเป็นผู้ชายเด้อพี่น้องเอ้ย ร้านเป็นผู้ชาแต่กัปีนี้โอ้ร้านอะไรเนาะเออป่าห้าคนดีน้อยปีนี้กันสงการเด้อพี่น้องสงการปีนี้ก็คืออันนั้นบ้านเฮาหคนนะบ่มีโคตรมากเนาะอยู่กันว่าบีเพรมีไพมากด้อปีใหม่ก็เด็นสงการอยู่อยู่ไทยเนาะพี่น้องบ่บีขาดว่าจะแต่นาจะาเลเดินอยู่บ้านแค่มสองสามมืออยู่บ้านแต่กระนาจะาเลไปบ้านแฟนเนาะเพราะว่าบาซุกกับซีนีเนาะ นี nee, ay, There, ่ไปเดชช่องการ์อยู่ไทยพี่น้องตอนนี้พ่อบียร์ก็นังมาเบยเฮื่อนอันนั้นพี่เนาะเบยเฮื่อนน้องสุกซันพี่น้องเบชมันไปกันหาหุบผุดพี่เนาะเจ้าหาเราใหม่หรือเปล่ายังสิไปคือเก่าอยู่น้อยๆกันนะจะหน่อยไปอีกประมาณทราบนาที่กะเหาะแต่พี่น้องบาไกลดอกน้อยๆก็ไปเห็ดเบี้ย ไปเบียดด้วยกอตไปเนาะไปไหนครับดีนอรดไปถึงทางกนะสมมันมันจะถอนแช่ไมรัเดเยืมดไอ้ดอนไปพี่เ้างไอ้พ่อเมย์พอไปหาลูกเนาะก็เลยพากันหลายปีแห่งเนมาแต่สารั ก็เลยสิไปมื้อนี้บ่ได้เจอกันเป็นเท่าไรปีเนาะ10 18ก็บ่เคยเห็นตัวจริงเนาะแล้วก็อันนั้นน้อยๆอียังว่าเข้าอนสิบ่ปดอีกอย่างนึยก็ถ้าิเอารถไปนะฮะถ้าขี่ซาเด็กมาเฮยียดไอ้ดอนเนาะขี่ซาดิ้งมาเฮยียดไอ้ดอนเฮาก็จอดเพราะว่ามันเลดแดดประมาณ40องศาเลยบ่น้อยๆข้างในถังประมาณหันสิบว่าหันสิบองศาอยู่อยู่เฮือนหั่สิบเนาะแล้วก็เลยขี มันอายทางนี่อายอายอันนี้มันแบบคือหอนบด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 โอ้ยจนดำเนี่ยพี่น้องใหม่ไปพี่น้องเนี่ยครัไปเจอกันอย่างเด็ดแล้วตอนนี้บ๊อบบี้ก็สิเขาไปในบ้านไหนน้องพี่น้องเขาไปบ้านเซนบ๊อบบี้ทางปูยางด้วยน้องอันนั้นนีงวะน้อยไปส่งน้อยมาเวียกนะ่รูักมอามาส่งมากับซุกสันบ๊อบบี้จะหูว่าหวานยังหวานยัง ทางแบงบ้านสะพายบ้านสะพายแกบ้านสะพายโอ้ยบ้านแม่เดี๋็กคนยังงงงอ้าวกบ้านสะพายมันมีสะพายทางแบงเนี่ยเดสะพายได้สะพายสะพายพ่นแก้เอ,อา,า้าวกสะพายอันยังไงบัตรบัดรเออบัตรอ่ะเข่าปูยางหอดนาบ้ารนั่นเนี่ยมันสิรดได้ บมันก็ยังหมันง่ายก็เช่หน่งเนาะหมนคนรวยบมันสะพายเป็นบมันคนรวยแต่ว่าแฟนเทาบทได้ด้วยเบิ่งที่เขืนมีตารางงามๆนี่ก็จ้าเนาะสุขสันเป็นตารางหมุดง่ายหมุดง่ายเฮ้ยเขามาอยู่สามสี่เดือนแล้วนี้เขามายังไงเขามานั่งกินตำสมกินกับผู้ใดผู้ชายกินกับหมูผู้ชายเนาะจะนั่งง่ายง่ายด้วยตอนนี้หมูก็อยู่กรุงเทพละอยู่กรุงเทพลน้อยๆมึงข่าวเกิดจากไหนมึงคือโบเห็นคนอยู่ทางดังเขาตรงเบื้องแบนใช่นะ Ừ, nguyễn thân này, Có nghe nó xuống sân khấu. nghe cò hát thiện. sụp sàn bé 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 ôi bẹ, bẹ Bẹ มึงก่าเขาทางอิตะแกะทางบาดมึงก่าออกมาทางเรบ okay, องนี้ได้มากินตำสมอยู่เลยใช่สิเขาเพิ่งเปิดหานอยู่นี้เงินต้องก่ายมาก oh. ตอนนี้คนก็ใช้ได้ยังไงจังกาคือการมาเป็นหวัดคนด้วยเคยเขามาไล่เท่าไหมมาเห็นเขามาก็พูดอ่ะกับโมอเออ อนอันนฮะมจสโลลี่แอนดคเปูลีซาซาแล้วก็ระวังแ่ยามสีเหลี่ยมโมแอนด์เด้ตัวนี้โมแน์เ้ออนเนาะโอ้ขจะอยู่กำมนละมึงสิจอดใกล้ๆนี่ยกับโจอดได้เนาะขับใจเด้อไม่าขับไปเด็กะไปไปนีไม่าไปแล้ว

cái mặt trời sắp sửa chữa cháy của tôi hát của tôi. Lạy cháy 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 Một hay đó thì hay sao hôm nay hôm nay hên như vậy hên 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 Ui hên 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 มึได้ไงเดินไปได้บ้าสออุ้ยเป็นไหนนี่แเาไปอยกเห็นเมักเีมันเอาเมนเอาตหายมัึก็หมูนี่เห็นมาสหายดุขอเองเนี่นี่เด้อใรวจะหาบ่หาดอก Thì chân đấy này. Không phải ừ. Ừ. Cái này chị dạy chân chân nè chân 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 hải. chân ไหเห็นกดเนาะศิเยห็นยังกินตอนนปจากมีสินมือรอื่อท่านมาบ่นี like ่ยดล้วสิวซื่อจังไรซะเท่าอีซะทักซุกชักชัซุกจำเพาะหมอซุกสวรรค์หนูเป็นยังไงนเด๋อซุกสวรรคนด้วยว่าซุกสกอน ปีนี้มันปีเาอยาก่อนมันปีงูใหญ่กลัวสุกสะกดันกิดังตักบดโดดที่ไหนมาเจอที่ทเลแนยังจื่อถอดท่นบเกิดเดือนท่านบา่นี่แันที่สองท่านบที่สองสิบอเอออือมนเห็นนะฝน